ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามาชมต้นเข็มนะคะ ไปชมกันค่ะ ไปค่ะ ต้นเข็มจัดว่าเป็นไม้มงคลตามความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะคะ ดอกเข็มที่แหลมเรียวก็เปรียบเสมือนปัญญาที่เฉียบแหลม ดอกเข็มจึงเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่ได้รับการยกย่องในวันไหว้ครูค่ะต้นเข็มสีขาว เป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะคะ ออกดอกรวมกันเป็นช่อ แบบซี่ร่มขนาดใหญ่ แน่นทึบ ก้านดอกยาวกว่าดอกเข็มชนิดอื่น ดอกย่อยเป็นรูปหลอด ปลายแยกออกเป็นกลีบ 4-5 กลีบ ดอกเป็นสีขาวและมีกลิ่นหอมค่ะเข็มเหลือง บางคนเรียกว่าเข็มแสด พุ่มสุวรรณ เข็มเหลืองก็เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ดอกเป็นช่อซี่ร่ม กลีบดอกเรียงจรดกัน เข็มส้ม เป็นไม้พุ่ม ลำต้นตรงทรงกระบอก ผิวเรียบสีน้ำตาลนะคะ กิ่งยอดมีสีเขียวแต่กิ่งตรงขึ้นด้านบน ช่อดอกแบบซี่ร่มเชิงประกอบ ออกดอกที่ปลายกิ่ง ดอกรูปเข็ม สีส้มเหลืองอมชมพู โคนกลีบเชื่อมติดกันเป็นหลอดเข็มชมพูนุช เป็นไม้พุ่ม กิ่งก้านเรียวเล็ก แตกพุ่มค่อนข้างแน่น ดอกสีชมพูบานเย็น ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง แต่ละช่อมีดอกย่อยขนาดเล็กประมาณ 10-20 ดอก เข็มชมพูนุชมีกลิ่นหอมตลอดเวลาค่ะ ต้นเข็มที่กล่าวมาแล้วทั้ง4ชนิดนะคะ เป็นไม้ประดับที่ดูแลค่อนข้างง่ายค่ะ ไม่ค่อยมีศัตรูพืชมารบกวน และสามารถทนแล้งได้ระดับหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ได้รดน้ำนานติดต่อกันเป็นสัปดาห์ จนดินแห้ง ก็ยังคงสดชื่น พอได้น้ำก็ยิ่งทำให้สดชื่นยิ่งขึ้นนะคะ หากต้องการให้ต้นเข็มออกดอกให้ชื่นชม ก็ควรหมั่นตัดแต่งกิ่งอย่างสม่ำเสมอ และบำรุงธาตุอาหารในดินเป็นระยะระยะนะคะ ก็จะมีต้นเข็ม มีดอกเข็มให้เราได้ชมตลอดทั้งปีค่ะ ต้นเข็มชอบแดดจัดค่ะ ควรปลูกกลางแจ้ง เพราะต้นเข็มทนความแห้งแล้งได้ค่ะ ควรใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ปีละ 4-5 ครั้งค่ะ ต้นเข็มชอบดินร่วนปนทรายที่มีความชุ่มชื้น สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการเพาะเมล็ด การปักชำกิ่ง หรือการตอนค่ะ ต้นเข็มไม่ค่อยพบโรคและแมลงมารบกวนนะคะ เป็นพืชที่ทนทานต่อโรคและแมลงได้ดีค่ะ ย่าขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขในทุกๆวันค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย